สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเมย์ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเมย์มีรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ เจ็ด ที่นั่งมาให้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย Toyota Fortuner นะคะ จะเป็น สองจุดสี่ วี ตัว Sigma โฟร์ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้อะไรกันบ้าง กระจังหน้านะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย ข้างล่างก็จะเป็นช่องรับลมนะคะ เป็นกระจังหน้าแนวนอนนะคะ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ดวงใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ จะไม่มีไอน้ำเข้า ไม่มีรอยแตก ไม่มีน้ำเข้านะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ยางจะได้เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ยางจะ ดอกยางยังอยู่แน่นครบนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะคะ กระจกมองข้างจะได้เป็นกระจกไฟฟ้าอย่างนี้นะคะ พับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ มือเปิดประตูนะคะ จะได้เป็นมือจับสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ บันไดขึ้นรถนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาอย่างนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ แบบว่ารถมันสูงอะเนาะสำหรับใครที่แบบว่าขึ้นไม่ได้ก็จะมีบันไดมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้อง ลำบากในการขึ้นรถนะคะ สีรอบๆตัวเครื่องรอบๆตัวรถก็จะให้ไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าไม่มี ร่องรอยขีดข่วนนะคะ มีมั้ง มาในส่วนของไฟท้ายกันมั่งนะคะ ไฟท้ายจะได้เป็นไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายของ แอล อี ดี นะคะ จะมีไฟฉุกเฉินมาให้ ไฟเบรกนะคะ ไฟเลี้ยว แล้วก็ จะมีไฟตรงตัว Fortuner มาให้นะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟดวงที่สามมาให้นะคะ จะเป็นไฟเบรกนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ ไฟประตูท้ายนะคะ จะเป็นเปิดไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้นะคะ ใช้มือกดก็เปิดเองนะคะ เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ภายในจะกว้างอย่างนี้เลย สามารถพับเบาะขึ้นได้นะคะ แบบว่า ขนของไปเยอะไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวขึ้นไปเพื่อไปขึ้นเขานะคะ ก็จะสามารถวางของได้เยอะๆอย่างนี้เลย พรมก็จะเป็นพรมลาย ตารางนะคะ จะเป็นพรมหนังสีน้ำตาลนะคะ น็อตยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ เราสามารถกดปุ่มแล้วมันก็จะปิดเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปจับมันเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Sigma โฟร์ นะคะ ก็จะมีโลโก้ของเขามาให้นะคะ จะเป็นตัว Sigma โฟร์ นะคะ ด้านขวานะคะ ยางอะไหล่จะอยู่ข้างล่างนะคะ ลูกค้านี่ด้านนี้ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่มาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านในกันบ้างนะคะ
น้องเมย์พูดเลยก็ได้
มาดูมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ อ่า ด้านในนะคะจะได้เป็น เบาะนะคะ เบาะจะได้เป็นหนังสีน้ำตาลอย่างนี้เลยนะคะ สปอร์ตมากเพราะว่า เป็นหนังสีน้ำตาลแล้วก็ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะหน้าเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถกด กดกดปรับนอนได้ สามารถกดปรับขึ้นได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวก แบบ ปรับมือนะคะ ก็พวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงกดฟังเพลงแบบกดวางสาย ปุ่มวางสายรับรับสายอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ แอร์แบ็ก สองลูกนะคะ จะมีตรงด้านหน้าคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งมาให้นะคะ กระจกนะคะจะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นทั้งกระจกอมองข้างไฟฟ้าแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่มจะได้เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทกับปุ่ม stop นะคะ ภายในจะสวยหรูอย่างนี้เลยนะคะ ช่องเก็บอุณหภูมิก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่แบบไปซื้อ ไอติมอย่างนี้นะคะ สามารถเก็บใส่ช่องนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมี ช่องใส่เอกสารมาให้นี่
กิน
อ๋อจอจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าสามารถใส่แผ่นซีดีฟังเพลงได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบ นี่มาให้ด้วย เสียบเอาไว้เสียบสาย ยู เอส บี สายชาร์จแบตได้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้เป็นขับสองหรือขับสี่นะคะคันนี้จะเป็นทั้งขับสองและขับสี่นะคะ ถ้าอยากได้ขับสี่ก็ลูกค้าก็สามารถหยุดรถแล้วก็ ปลดเป็นเกียร์ว่างนะคะ แล้วก็เลือกเป็นขับสี่ได้เลยนะคะคันนี้ โอเค คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
หนึ่งสองสาม
สำหรับเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ลูกค้า นี่เบาะจะตึงๆอย่างนี้เลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนเบาะตรงนี้มาเป็นที่วางแขนได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ นี่ถ้าไม่ใช้ก็เก็บ อย่างนี้เลย โอเค ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่เสียบสายมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ที่เสียบปลั๊กไฟบ้านนี่ไง สะดวกสบายมากเลยนะคะคันนี้ ไฟนะคะ ไฟด้านบนนะคะ จะติด ปกติเลยนี่นะคะ จะแจ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ แอร์ แอร์ก็จะมี สามแถวนะคะ จะเป็นแถวหน้าตรงกลางแล้วก็แถวหลังนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะร้อนหรือว่านั่งกันไปเยอะอย่างนี้แอร์จะไม่ถึงนะคะ แอร์ถึงแน่นอนเพราะว่ามีสามแถวนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องเครื่องกันค่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่องจะใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ดิสเบรกก็จะเป็นสี่ดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าคำเตือนข้อควรระวังยังอยู่ครบนะคะ น็อตทุกตัวยังอยู่ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คยังกลมคมสวยอยู่นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีแผ่นฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ กันความร้อนขึ้นไปสู่ประตูเอ่อกระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่ให้สีหลุดไม่ให้สีก่อนนะคะนี้ กับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ตัว Sigma โฟร์ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าหากลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย